ค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมีแนวทางตัวเลขคำนวณของอาจารย์บลูสกายนะคะพี่น้อง ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆ ของสงกรานต์ พารวย และเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์บลูสกายแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อาจารย์บลูสกายเพิ่นกะมาสามงวด สี่งวดแล้วนะคะพี่น้อง สามงวดจะเข้าสี่งวดนี่นะคะ สามงวดจะเข้าสี่งวดนี่แล้วนะคะพี่น้อง กะมางวดแรกเพิ่นกะเข้าเลยเด้อค่ะ งวดแรก งวด 16 พฤศจิกายน กะเข้าที่ 38 นะคะพี่น้อง แล้วก็มาหลุด เอ้ย แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเกือบเข้าสามตัวนะคะพี่น้อง หว่างวันที่ 2 มกราคม 68 หว่างหั้นแหมค่ะพี่น้อง เกือบเข้าสามตัว เกือบแตกสามตัวค่ะ พี่น้องเอฟซี เพิ่นให้ 260 แหมพี่น้อง กลับหัวลงก็จะเป็น 290 เกือบเข้าสามตัวโต๊ดค่ะพี่น้อง เกือบเข้าสามตัวโต๊ดนะคะ ก็เสียดายอยู่ คันแม่นผู้ใดซื้อนำบ่พลาดนะคะ หลังจากบ่เข้างวดหนึ่งก็มาเข้างวดหนึ่งอีกค่ะพี่น้อง ถึงจะว่างวดเข้า แต่ว่ามันกะเกือบเข้านะคะพี่น้อง ถึงว่าคันแม่นผู้เล่นนำเพิ่นก็แค่สามหางค่ะพี่น้อง เพิ่นให้แค่สามหาง กลับหัวลงมันก็จะเป็น 290 มันก็จะเข้าตัวโต๊ดเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็คือหลักฐานนะคะ หลักฐานของอาจารย์บลูสกายในงวดวันที่ 2 วันที่ 2 มกราคม 68 นะคะ เพิ่นให้มา 260 หันหัวลงก็จะเป็น 290 เข้าตัวโต๊ดนะคะพี่น้อง หลักฐานก็เลยนะคะ เกือบเข้า เสียดายค่ะพี่น้อง เอางวดนี้นะคะ งวดนี้ งวดวันที่ 17 มกราคม 68 เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะพี่น้อง กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เฮาเสนอเป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮานะคะ นำไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเลขหน้า หรือเลขท้ายสองตัวเด้อพี่น้องเอ้ย จับหาลอตเตอรี่ก็ยังอยู่ดอกค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 นะคะพี่น้อง ออกวันที่ 17 นะคะ เลขอาจารย์งวดนี้กะบ่แน่คือกันค่ะ เพิ่นกะให้เด่นๆ มานี่ล่ะค่ะ คือสามตัวนี่ล่ะค่ะ สามตัวสามหางนะคะ คือเก่านะคะ สามตัวสามหาง แต่สามตัวนี่เพิ่นจะบ่แยกให้เด้อค่ะพี่น้อง สามตัวเพิ่นจะบ่แยกให้ แต่ว่าแอดสงกรานต์มาแยกให้เองเด้อค่ะ แอดสงกรานต์มาแยกให้ เพิ่นสิให้สองตัวมานำกะสามหาง แต่แอดมาแยกมันก็เลยเป็นหกหางนะคะพี่น้อง เฮาแม่นนั่นก็ต้องซื้อแยกเนาะค่ะ เลขสามตัวนะคะพี่น้อง คาเทียมันออกสองตัวนะคะ แต่บางหันเกือบแตกสามตัวค่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นว่าให้เลขเข้าดูๆ ก่อน เพิ่นจั่งสิเอาหน้าออกกล้องพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าให้แอดมาเว้าเอาซะก่อนค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ เพิ่นบ่ค่อยพลาดนะคะพี่น้อง ถึงพลาดงวดหนึ่งก็เข้าอีกงวดหนึ่งคือเก่านะคะพี่น้อง เพิ่นจะให้บนให้ล่างมานะคะ ให้บนให้ล่างจับคู่มาเลยค่ะพี่น้อง ตัวเด่นเพิ่นว่ามันก็มา 9 กับ 8 นะคะ ตัวเด่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะพี่น้อง นี่คือของอาจารย์บลูสกายในงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 68 เพิ่นก็ให้มาเลขสามตัวสามหางก็คือ 047 826 694 พี่น้อง บนเป็นบน ล่างเป็นล่างค่ะ 78 69 07 ค่ะ สองตัวเพิ่นแยกมาให้คือตัวเด่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง เด่นเลยคือ 78 69 07 และก็เลขล่างเพิ่นจะให้มาสาม เอ้ย เลขล่างเพิ่นจะให้มาห้าหางเนาะค่ะพี่น้อง 34 14 81 46 20 พี่น้อง เลขล่าง นี่คือของอาจารย์บลูสกายค่ะ งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 68 นะคะ นี่คือเพิ่นให้มาแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของเพิ่นคือกระดาษแผ่นเดียวส่ำนี้นะคะพี่น้อง กระดาษแผ่นเดียวส่ำนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ตัวจริงของเพิ่นเด้อค่ะ และบัดนี้ แต่ว่าแอดก็เลยมาเขียนแยกแยะอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเคยเขียนแบบนี้เข้า 43 มาแล้วนะคะพี่น้อง เขียนแบบนี้เข้า 43 มาแล้ว เพราะว่าแยกออก เพิ่นบ่แยกให้เนาะค่ะ เพิ่นบ่แยกให้ 43 นะคะ ชุดนั้นก็เลยมาแยกเอานะคะ มันก็เลยเข้าที่ 43 สามตัว ชอบมาสามตัว แต่ว่ามาสอง มาทางท้ายเด้อค่ะพี่น้อง มาท้ายส่วนมากนะคะ งวดนี้ก็เลยมาเขียนใส่สมุดของแอดนะคะ มันก็จะเป็นแยกออกจากเลขสามตัว ก็จะเป็น 47 นะคะ 047 แยกออกให้ 47 826 แยกออกเป็น 26 นะคะ 694 แยกออกเป็น 94 แต่ว่าก็อย่าลืม 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็จัดเด้อค่ะ กลับหัวกลับหางเอาเด้อค่ะ พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เลขที่เป็นเลขของอาจารย์บลูสกาย แอดสงกรานต์ก็เลยมานำเสนอ ลอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นบ่แยกเลขสามตัวมา แอดสงกรานต์ก็เลยแยกเลขสามตัวให้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง ล่างเป็นล่าง บนเป็นบนนะคะ ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน ก็คือ มักตัวใดก็จัดนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะพี่น้อง 94 นี่ 94 กะเข้ากับปู่ขาวค่ะพี่น้อง มันชอบจะออกอยู่บริเวณนี่ล่ะค่ะ ชุด 43 ก็ออกอยู่บริเวณ 94 นี่ล่ะค่ะ ชุด 43 ก็เลยนะคะพี่น้อง ล่างก็เป็นล่างนะคะ ล่างก็ 34 46 142 081 นะคะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เฮาบ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ อาจารย์เพิ่นก็ว่า ขอให้เข้าดูๆ ก่อน เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ขอเวลา เพิ่นก็เลยบ่ทันกล้าออกหน้า สงกรานต์พารวยก็เลยเอามานำเสนอนะคะ เห็นมันเข้าดีนะคะ เลขก็บ่หลายตัวนะคะ เลขสามตัวก็มีแค่สามหางค่ะพี่น้อง ก็บ่ถือว่าหลายเนาะค่ะ ส่ำนี้ก็เลย เฮามาแยกออก เฮาก็มักตัวใดเฮาก็จั่งจัดแหมค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็จั่งจัดเด้อค่ะ ขัดกะผ่าน แต่เพิ่นฝากมาอีกอันหนึ่ง เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่า 98 อันหนึ่ง ถ้ามาได้ก็คือ 98 กับ 79 เพิ่นว่าจั่งซี้อยู่ดอกพี่น้อง คันมาได้อีกตัวหนึ่งก็เลย เพิ่นว่าอีกสองตัวก็คือ 98 กับ 79 เด้อค่ะ เอา เฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทางล่ะค่ะพี่น้อง ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆ คือเก่าล่ะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้โชคๆ หมานๆ นำอาจารย์บลูสกายนะคะ เว้าหลายแล้วนะคะ เพื่อจะให้ได้เวล่ำเวลาค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็โชคๆ หมานๆ ในวันที่ 17 มกราคม 68 ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ